การใส่ถุงยางนี้มันเป็นการป้องกัน จากการแพร่เชื้ออย่างหนึ่ง
สามารถทำได้ค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วการใช้ถุงยางเนาะมันคือป้องกันการเขาเรียกว่าหลั่งสดใช่ไหมคะ
วันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์กลุ่มคนทั่วไปกับคำถามที่ว่าการใช้ถุงยางอนามัยสามารถลดการติด HIV ได้หรือเปล่า ลดได้หรือเปล่านะ งั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลย
ดีค่ะ ชื่อมนฟิล์มนะคะ
ชื่ออ้อมนะคะ
อาจจะป้องกันได้แค่ส่วนหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันก็ยังมีเชื้ออยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ช่วยได้ค่ะ อาจจะช่วยได้เยอะด้วยค่ะ เพราะว่าการที่ใส่ถุงยางค่ะ ก็จะปลอดภัยกว่าการที่เราไม่ได้ใส่ถุงยางค่ะ
จีโน่ครับ
ชื่อน้ำขิงค่ะ ป้องกันได้ค่ะ เพราะว่าถุงยางอนามัยสามารถป้องกันได้ถึง 99%
คิดเหมือนกันนะคะที่ว่าป้องกันได้ 99% นะครับมัน ลดการติดเชื้อครับ อีกอย่างหนึงคือมันไม่ได้สัมผัสโดยตรง
ค่ะสไปนะคะ
เรียวครับ
สามารถทำได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วการใช้ถุงยางเนาะมันคือป้องกันการหลั่งสดใช่ไหมคะ ก็มันป้องกันเชื้อโรคด้วย แล้วก็ป้องกัน โรคร้ายแรงได้ด้วยค่ะ
ได้แน่นอนเพราะว่า มันเป็นความรู้พื้นฐานอยู่แล้วเนาะเรื่องถุงยางก็นี่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราทุกคนควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ มากกว่านี้นิดนึงเพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังแบบเห็นว่าแบบยัง มีเรื่องแบบโรคอะไรเนี้ยเห็นออกข่าวบ่อยๆอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็คนมักง่ายกันเยอะด้วยเนาะไม่ใช้กันเยอะด้วยค่ะ
ชื่อใบหมอนค่ะลดได้ค่ะ เพราะว่าหนึ่งน้อยถุงยางอนามัยมันสามารถช่วยให้ป้องกันได้ แล้วก็มันเอาไว้ป้องกันการท้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับชื่อคณิตตีสวัสดิ์ครับเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลคนป่วยบ้านแสนรัก
ชื่อพลอยค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลบ้านแสงรักค่ะ
ป้องกันได้ส่วนหนึ่งครับเพราะว่าการที่ใส่ถุงยางอนามัยกรณีมีเพศสัมพันธ์น้ำอสุจิจะอยู่ในถุงไม่ได้แตกออกกระจายอยู่ด้านในครับ
ชื่อมีนค่ะ
เอยค่ะ
ช่วยได้ค่ะ
แต่ช่วยได้แบบไม่ 100%หนูว่าถ้าจะแบบ 95-99% ค่ะ แต่มันก็สามารถป้องกันการท้องได้
ช่วยได้เยอะค่ะ แต่ไม่ถึงกับ 100%เพราะว่าก็ยังติดกันทางน้ำลายทางอื่นได้อยู่ค่ะ
สวัสดีครับผมนนท์ครับ
ปายค่ะ
กันได้ครับ แล้วก็ดีทั้งสองฝ่ายครับ
ป้องกันเหมือนกันค่ะ เพราะว่า อย่างแบบที่โรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบบรณรงค์แล้วก็แจกถุงยางให้ทางผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายด้วยถ้าเกิดว่ามันฉุกเฉินจริง ๆ ก็ใช้ได้ค่ะ
ชื่อเฟรมนะครับก็ป้องกันได้ครับ เพราะว่าการใส่ถุงยางนี้มันเป็นการป้องกัน จากการแพร่เชื้ออย่างหนึ่ง เพราะว่าในตัวของ HIV นี้จะมี เลือดของเลือดบวก ถ้าสมมติว่าเลือดไปเข้าสู่ร่างกายของอีกฝ่ายนี้จะทำให้ติดเชื้อได้ครับ
ชื่อออมค่ะ
เฟิร์นค่ะ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ใช้ถุงยางในการ ป้องกัน HIV อยู่แล้ว แล้วก็รวมถึงการมีลูกอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ในการมีเพศสัมพันธ์นะแล้วก็แบบคือมันก็มีอวัยวะสอดใส่แบบ ก็ถ้าใส่ถุงยางมันก็อาจจะช่วยเรื่องแบบป้องกัน HIV ได้
ชื่อถิงถิงค่ะ การสวมถุงยางอนามัยนะคะ เป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ว่าสามารถป้องกันเชื้อ HIV ได้อยู่แล้วค่ะ เพราะมันเป็นสิ่งที่ ก็คือคำว่าป้องกันนะพี่มันก็ต้องแบบว่าป้องกันได้อยู่แล้วนะใช่ ป้องกันได้หลายๆโรคเลย
ชื่อบีมนะคะ สามารถป้องกันได้ค่ะ ถ้าแบบว่าใครที่เป็น HIV หรือว่ามีโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถใส่ถุงยางแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันได้ค่ะ เป็นเรื่องปกติเลยค่ะ อยากแนะนำให้ทุกคนนะคะ สวมถุงยางอนามัยทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อ HIV นะคะ
และนี่ก็คือข้อมูลที่เราได้จากประชาชนละแวกนี้นะครับ แต่ว่าข้อมูลที่ถูกต้องนั้นคืออะไรกันแน่นะ เดี๋ยวเรานะครับ ไปฟังความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญกันเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อยิปตานะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาค่ะของมูลนิธิ Mplus เชียงใหม่ค่ะ ต้องบอกว่าได้ค่ะ อย่างที่พี่บอกนะว่าเรื่องของการใช้ถุงยางอนามัยนะคะ ยังเป็นวิธีการ หลักๆ เลยในเรื่องของการป้องกันเรื่องของการติดเชื้อ HIV นั่นเองค่ะ แต่ว่าปัจจุบันก็มีเรื่องของนวัตกรรม ต่างๆนะคะ อื่นๆที่มาช่วยในเรื่องของการลดเรื่องของอัตราในการติดเชื้อ HIV ได้คืออย่างเช่น PrEP นะคะ PrEP ซึ่งมันเป็นยาป้องกันในเรื่องของการติดเชื้อ HIV นั่นเองค่ะ ก็อาจจะเชิญชวนน้องๆนะคะในเรื่องของการตรวจสุขภาพเป็นประจำนั่นเองนะคะ เนื่องจากจริงๆต้องบอกว่าเรื่องของการตรวจ HIV นะคะไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าอายนะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของการรักสุขภาพนั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะสิทธิ์คนไทยก็สามารถตรวจฟรีปีละ 2 ครั้งก็สามารถมารับบริการได้นะคะในเรื่องของการตรวจ ซึ่งปัจจุบันเราก็บอกว่าตรวจเร็วรู้เร็วรักษาได้นั่นเองค่ะ
และนี่นะครับก็คือข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ สุดท้ายนี้นะครับถุงยางอนามัยสามารถป้องกันการติด HIV ได้ และสามารถป้องกันการตั้งครรภ์โดยไม่พึงประสงค์ได้ สุดท้ายนี้เราฝากติดตาม EP หน้าว่าเราจะไปที่ไหน ไว้เจอกันครับ
StopStig บ๊ายบาย